เฮ้ย
เฮ้ย
ให้ผมเอาไม้จิ้มฟันให้ไหมอะคุณ
แล้วนี่คุณไปทำอะไรในรถอะ
ก็นี่มันรถผม คุณเนี่ยเป็นใครมาส่องกระจกรถผมเนี่ยฮะ ผมเห็นหมดแล้วว่าคุณกินอะไรไปเนี่ยไก่ยังติดเป็นชิ้นๆอยู่เลย
ฉันไม่รู้นี่ว่ามีคนอยู่ในรถผู้ชายเลยปากจัดเป็นบ้า ฉันไม่คุยกับคุณแล้วฉันรีบ
เอ้า มาทำท่าทางทุเรศใส่รถคนอื่นแล้วก็มาด่าคนอื่นเนี่ยนะ เป็นบ้ามั้ง
ฉันไม่น่าไปส่องรถนั่นเลย รถมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องไปเจอไอ้ผู้ชายปากเสียคนนั้นด้วย ฉันแต่งตัวมาตั้งสวยมาเดท โอ๊ย โบ ขอให้อย่าเจอผู้ชายปากเสียเหมือนตานั่นเลย เฮ้ย
สวัสดีครับ ผมมาถึงแล้วนะครับ ที่เรานัดกันไว้
อ๋อ ค่ะเดินเข้ามาข้างในเลยนะคะฉันใส่ชุดเดรสสีดำค่ะนั่งรออยู่ที่โต๊ะ
โอเคครับ ผมกำลังไป
ขอให้เจอผู้ชายดีๆด้วยเถอะ
ว่าอะไรครับ ขอให้ข้าวไม่ติดฟันเหรอ
เออเดี๋ยวฉันแวะกินข้าวหน่อยเดี๋ยวจะรีบเข้าออฟฟิศแล้วกัน นั่นมันป๊อปยูน้องสาวฉันนี่หว่า แล้วมากับใครเนี่ย มันมาเดทแน่ๆเลย ร้ายไม่เบาเลยน้องสาวฉันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิคุณจะไปไหนอ่ะ
ผมจะกลับแล้ว จะอยู่ให้อึดอัดทำไมอ่ะ เสียเวลาทั้งผมทั้งคุณนี่แหละแยกย้ายดีกว่า
คุณจะไปแบบนี้ไม่ได้นะอยู่ด้วยกันก่อนสิ เอ่อ คือฉันขอพูดตรงๆเลยนะที่ฉันมาออกเดทครั้งเนี้ยเพราะว่าฉันตกลงกับพี่ฉันไว้ว่าภายในเดือนนี้ฉันต้องมีแฟน เพื่อจะได้มรดกของครอบครัว
นั่นมันเรื่องของคุณ ไม่เกี่ยวกับผม
เกี่ยวสิคุณต้องช่วยฉันไงช่วยออกเดทกับฉันกินข้าวถ่ายรูปลงโซเชียลจะให้พี่ฉันเชื่อไงแล้วก็ อีกอย่าง ฉันก็ขอโทษคุณด้วยนะที่พูดจาไม่ดีกับคุณไปอ่ะ ฉันไม่คิดว่าจะมีใครอยู่ในรถอ่ะ
แล้วถ้าผมช่วยคุณเนี่ย ผมจะได้อะไรอ่ะ
ให้ฉันทำอะไรก็ได้ฉันยอมยอมหมดเลยนะช่วยออกเดทกับฉันนะนะ
อ่ะ ผมช่วยคุณก็ได้ แต่คุณต้องทำตามที่ผมสั่ง เข้าใจไหม
ได้ฉันจะทำตามคุณทุกอย่างเลย งั้นแสดงว่านี่เราเริ่มเดทกันแล้วใช่ปะ งั้นอันดับแรกก็คือ
ลุกแรงเหมือนกันนะน้องสาวเราเนี่ยอืม ยังจะส่งเซลฟี่มาอวดอีก เฮ้อจริงๆเลยไอ้น้องสาวเนี่ย
สั่งข้าวกันไหมคุณ อ๋อแต่คุณคงอิ่มแล้วอะเนาะเพราะว่าคงกินเศษไก่ในปากหมดแล้วอะ ขอสั่งกับข้าวหน่อยครับ
ลูกค้าสองท่านนะคะ รับอะไรดีคะ
เอาเป็น ข้าวผัดแล้วกันครับ เอาหมูหรือกุ้งดีคุณ
เอาหมู
งั้นเป็นข้าวผัดกุ้งนะครับ อืม ต้มยำอีกสักอย่างแล้วกันเอาน้ำข้นหรือน้ำใสดีอะคุณ
อืมเอาน้ำใส ฉันก็อ้วน
เอาเป็นต้มยำน้ำข้นนะครับขอแบบแซ่บๆแล้วก็เป็นต้มยำทะเลดีกว่า
ฉันแพ้อาหารทะเลขอไก่ได้ไหม
ขอเป็นทะเลเยอะๆเลยนะครับ
โอเคค่ะ รับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
อ่า
เอาแค่นี้แหละครับเดี๋ยวสั่งเยอะเนี่ย เดี๋ยวอ้วน
โอเคค่ะ งั้นรอสักครู่นะคะ
ฉันบอกอีกอย่างคุณก็สั่งอีกอย่างคุณแกล้งฉันเหรอ
ผมไม่ได้แกล้ง คุณเป็นคนบอกเองนี่ ว่าผมสั่งอะไรคุณก็ต้องทำ นี่แค่สั่งกับข้าวเองอะยอมไม่ได้เหรอ
อืม หยิบจานให้หน่อยสิคุณ เอ้า หยิบแค่จานเหรอแล้วผมจะกินยังไงใช้มือ
มือขาดด้วยหยิบเองไม่เป็น
ฮะอะไรนะ
อ๋อ เปล่าอ่ะฉันไม่ได้พูดอะไรเลย
อ๋อ ตักข้าวให้หน่อยสิ
นี่คุณ
เร็วสิคุณผมหิวแล้วเนี่ย เอาแค่ข้าวได้ไหมอะไม่เอาผัก
เฮ้ย ฉันทนไม่ไหวแล้วนะจะกินหมูกินหมากินแมวมันก็เรื่องของคุณ ฉันขี้เกียจจะตามใจคุณแล้วนะ เฮ้ยไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยคุณเดี๋ยวก่อนดิ เฮ้ยคุณ คุณ คุณเดี๋ยวก่อนดิ จะรีบไปไหนแล้วเราเพิ่งเจอกันเองนะ
ฉันจะกลับแล้ว คุณก็คงรำคาญฉันมากสินะ ไม่อยากเดทกับฉันถึงแกล้งฉันแบบเนี้ย ฉันไม่อยู่ให้คุณแกล้งหรอกนะ
แล้วเรื่องมรดกคุณล่ะ ไหนจะแพ้พนันกับพี่ชายคุณอีก ยอมแล้วเหรอ
ใช่ฉันยอมแล้ว คุณไปเดทกับคนที่เหมาะสมคุณเถอะ
คือจริงๆแล้วผมจำคุณได้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะว่าคุณน่ะเป็นคู่เดทผม ก่อนที่คุณน่ะ จะมาแค่ฟันที่รถผมอีก
ฮะ คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
คือ ผมแอบสืบประวัติคุณมานิดหน่อยอ่ะ ผมเห็นรูปคุณผมเลยจำคุณได้
แล้วทำไมคุณไม่บอกฉัน แล้วฉันทำนู่นทำนี่ไป จะแกล้งกันใช่ไหม คุณประสาท
เออ ผมไม่ได้อยากแกล้งคุณหรอก แต่ว่าคุณน่ะน่ารักดีผมเลยอยากแกล้งเล่นๆเฉยๆ จริงๆผมชอบคุณตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
ฮะ
เอ๊ะ ผู้หญิงคนนั้นใช่ผู้หญิงที่จะมาเดทกับเราหรือเปล่า
โอ้ยร้อนจังโอ้
เอ้าพี่จะไปไหนเหรอคะ
อ๋อ ฉันจะเดินเข้าบ้านนะจ๊ะ ฉันไปตลาดมาจ้ะ
โห อากาศร้อนขนาดนี้ทำไมไม่นั่งวินล่ะคะเดินแบบนี้เดี๋ยวก็เป็นลมหรอก
ฉันไม่มีตังค์แล้วละจ้า ซื้อของที่ตลาดหมดแล้วจ้ะ
งั้น เอาร่มหนูไปนะคะหนูมาร้านข้าวตรงนี้นี่เอง
เอ้าแล้วฉันจะคืนร่มหนูยังไงล่ะจ๊ะ
โอ้ยไม่ต้องคืนแล้วค่ะแค่ร่มคันเดียวเออแล้วก็ นี่ค่ะ มีวินอยู่ตรงหัวมุมตรงนู้นน่าจะจอดอยู่ ยังไงไม่ต้องเดินหรอกนะคะเดี๋ยวเป็นลม
โอ้ยใจดีจังเลยขอบคุณนะจ๊ะ โอ้ย
คุณน่ะใจดี ช่วยเหลือคนอื่นทั้งๆที่ไม่จำเป็นต้องช่วยก็ได้
คุณเห็นตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
ใช่ ผมเห็นคุณตั้งแต่ก่อนที่คุณจะมาแคะฟันที่รถผมแล้ว
โถ่เอ้ย แล้วทำไมไม่บอกกันไอ้บ้า
อ้าวป๊อปยู จะกลับแล้วเหรอน้อง
มีมานี่ได้ไงอ่ะ
พี่อะเห็นแกนั่งกินข้าวกับแฟนมาสักพักแล้วแหละนึกว่าจะกลับกันแล้วพี่ก็เลยเดินตามออกมาเนี่ยแหละ ว่าแต่ไม่คิดจะแนะนำแฟนพี่รู้จักหน่อยเหรอ
อ่ะสวัสดีครับผมชื่อเสือนะครับ พี่คงเป็นพี่ชายของป๊อปยู
ใช่ฉันชื่อหนึ่งนะ อืมหน้าตาหล่อใช้ได้นะเราเนี่ย จะแต่งกันเมื่อไหร่อะ
จะบ้าหรือไง ยังไม่ได้คบกันเลย แค่ชอบกันเฉย
เออแต่งเถอะคนเนี้ย ใช้ได้
นี่คุณก็ชอบผมแล้วเหรอ
ๆนิดนึงอะ ถึงคุณจะกวนประสาทฉันอะแต่คุณก็น่ารักดีอะ
งั้นก็ มาลองคบกันดูสิครับ